พี่น้อง <laughs> มากินตำบักหุ่งตอนบ่ายนะแม่หมอนเด้อแม่หมอนตำบักหุ่งอันนี้ก็ลาบเนื้ออันนี้ก็นึ่งไข่ใส่วุ้นเส้นเด้อนึ่งไข่ใส่วุ้นเส้นเด้อ มากินนะแม่หมอนแซ่บแซ่บเด้อจ้า สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ มากินข้าวรอบบ่ายนะแม่หมอนเด้อหมดทุกคนทุกคนมา บ่ได้กินข้าวเช้าบ่ได้กินข้าวเที่ยง <laughs> มาอยากเขาตอนบ่ายเนาะตำบักหุ่งนึ่งไข่ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ ลาบเนื้อด้วยพี่น้อง มากินนำกัน เพื่อนเพื่อนน้องๆร้านเบิดทุกคนเนาะ FC ที่ฮักแพงเบิดทุกคน FC ใหม่ FC เก่า ทุกแรงเชียร์แรงใจเด้อมากินกันเด้อ มา ตำบักหุ่งแม่หมอนแซ่บแซ่บ ใครบ่ลองบ่ฮู้ <laughs> แซ่บสุดยอดเลยเยี่ยม
กินบ่อยากเด้อพี่น้องเด้อ กินปิ้งปลาทูแล้ว
กินมาตรงเฮียเนี่ยกินข้าวก่อน ช่วงนั้นแม่หมอนบ่ทันได้อยาก เพิ่นก็เลยกินปิ้งปลาทูก่อน มันเด้ออ่อนเขาน้ำเอื้อยเด้อล่ะเด้อ เขารอไป
มาเด้อมาเด้อ มาก่อน
ตัวไหนเกลือเขา เกลือเขาเพิ่นแล้วก็เอาเขาของแล้วเด้อเป็ดนะ ฮ้อนฮ้อน เอาคือฝนสิตกไหม สุดท้ายมาหายไปเมื่อกี้นี่ยิบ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  <laughs> สุดท้ายมาบ่มีผลแล้ว
มืดซื่อ
จะพาเบื่อแม่หมอนเด้อพี่น้องเด้ออุตส่าห์เบิ่งแม่หมอนเด้ออยู่ข้างๆนี่เด้อ ทุกกำลังใจเนาะคนเฮาอยู่นำตีกำลังใจ ให้กันซึ่งกันและกัน มีความสุข ธรรมศาสตร์ของแม่หมอนก็คือแบบนี้แหละ กินแบบนี้ ขอแต่ให้อิ่มเนาะ แต่ละมื้อขอให้อิ่มก็พอ บ่ต้องพิถีพิถันหยังดอก หยังก็อิ่ม จ้ำแจ่วปลาแดกก็อิ่มขอให้มีจ้ำเนาะพี่น้อง เฮาอยู่สวนของเฮา กินข้าวเพื่อนเฮาเฮาบ่ได้เว้าถึงไผบ่ได้ว่าผู้ใด
เอาน้ำก็เด้อ
อยู่เหมาะแม่ๆอยู่กับหลาน กินข้าวกินข้าว ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บมาแม่
เอาน้ำอีกก่อนเอาน้ำ
มาแม่กินเป็นหมูเอ้ยมาแม่ ตำบักหุ่งแซ่บได้นี่ กินข้าวนั่ง
เอาเดียวบ่ แล้วเขาไปนั่งข่าวบุก
กินผู้เดียว มา ของกินก็มีเยอะแยะ มามากินเบื่อไหม
ไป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 ดิค่ะ เธอบักตูบ ตูบเอ้ยตูบเอ้ย ตูบเอ้ยตูบเอ้ย
มามามา
อะไรค่ะ ตูบ บักตูบได้นี่ค่ะบักตูบตีได้นี่ค่ะไหน
แลมโบ้
ถ่ายคลิปค่ะ
มาเลย ซื้อเพิ่นแลมโบ้ซื้อเพิ่นน่ะ
นี่
ชาวแลมโบ้
ทำแม่โบ้เขาเรียกว่าดีเด้อพี่น้องเด้อกินตำมะฮุงน้ำแม่มอนเด้อมื้อนี้ มาตักน้ำแล้วแม่มอนเพิ่นเอิ้นกินน้ำ
อืม
คือสิเป็นตาแซ่บ
นั่นแหละ มากินกิน
เอาพี่มา พี่ไว้
กินตำมะฮุงบ่เฮอะเอ้าโตแซ่บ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 
แซ่บแซ่บ
อันโตเจ้าอันเอาให้ก็
คุณเอากล้วยมาให้ร้านกินนะบีเอากล้วยมาให้ร้านกินนะ
สองอันละ หาคนตกกับตัวตายเหรอ
คือเนาะ ขายห้องตึมๆ ถ้าห้องตึมๆห้องบ่ตกจักเถื่อฝนกันนะ
พอเท่าแก้วเอาน่ะมาให้กิน
ฮะ
พอเท่าแก้วเอาอันข้าวปุ้นมาให้ตำไปกินเผ็ดเผ็ด
ซ้ำเลย
ตำละเผ็ดกับเผ็ด
เผ็ดบ่เนี่ย ฉันตำหงเผ็ดบ่
เผ็ดเลยสัก
เผ็ดบ่ เผ็ดหรือแซ่บ
คำเฮาแหละมักน้ำตาลเจ้าแหละบ่มักน้ำตาลนี่
ใส่เอื้อก็ใส่อยู่น้ำตาลน่ะบ่ใส่หลาย
อันนี้
ใส่เยอะบ่ใส่หลาย
เอาบ่
กินกล้วยไว้ กินกล้วยเพิ่น
โอ้ยแซ่บเลยตำหุ่งนี่ก็ได้ แต่พอจะอ้วนจะงาม
ใส่พอเป็นเสื้อบ่แม่นสิใส่จนหวานบ่แบบนั้น ใส่พอเป็นเสื้อ
ละ
กินกล้วยเด้อกล้วย
มันได้เดินกว้างๆก็จะสูงขึ้น อันนั้นคือต้นกาวบ่อน
มะขามแก่
อ้าว
นี่ซุปก็มีละฮะ
เออ
นี่ ซุปก็มีละแม่ได้ไหมนะ ไม่แม่นเอาเลย
โลก ทางเป็นเนาะ
ลูกแต่ใบแล้ว
พี่สะใภ้นางแอเด้ออันนี้นะ นางไพ สาวคำไพพี่สะใภ้นางแอแม่นางจ้อยพี่น้อง
บ่แล้วบ่ได้แม่นนะ
บ่แม่นบ่
บ่
บ่แม่นแล้ว
บ่แม่นแล้วบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
บ่แม่นแล้วบ่เดี๋ยวนี้
บ่แม่นแล้ว
บ่ได้เป็นนะ คอยมีแต่ผัวคอยผู้เดียวตายแล้วก็จบ
<laughs>
แม่นญาติแดงมาบัดนี้
บ่
เมื่อยแล้ว
คอยบ่ได้เป็นแล้วของคอยถูกคอยบ่เก่ง คอยบ่เก่งคือเขา
โอเค จบ
เมียตะคอนน่ะชื่อนางไพ่มานี่เดี๋ยวนี้ค่ะบ่มีชื่อนางไพ่มีแต่นางนี้
มันจะนั่งนี่บ่ ไปคือมันนั่นแหละดี ต้องสนใจกันเด้อ
เขาแห้งเก่งกว่าข่อย
อืม
อ้าวกูผัดไปขิดไม่ใช่อะเนาะ เอาไปปลูกก่อน
ปลูกแค่สวน
ยาแล้วว่ากินหรือบ่กินหรือว่านี่
เบิ่งให้เลยค่ะดูลูก
ไปเบิ่งแม่คิ
เต็มและบ่ซองเบิ่งซื่อๆก็ได้
ถ้ามันเต็มแล้วก็ย่ายใส่ทั้งไม้ไปเบิ่งให้แน่ลูก
ยังบ่เต็มบ่ลูก บ่เต็มกับป้ามัน
เฮ้ย อย่าไปบักถึงนะเฮ้ย มีแต่เจียนลงมันต่ำ หวานเลย
โอ้ย แต่มันสิห่างอยู่
เอาลงมันต่ำๆ
เออ ไม่สูง กกมันสิใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น แล้วมันสิงามหก มันหก
แซ่บ มีแต่หวานๆ เอาในมันไว้ก่อน
ต้นนี้มันสิใหญ่หอดใส่
หวานเลย คิดว่าบ่หวาน หวาน มันสุกหวาน
หวาน ไม่มีใหม่อีกทีนึงนะ มีถามมี
เนื้อในนี่
น้ำตาล
ตำในเบื่อเบื่อ
เอา คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ซับตะไคร้ให้ช่องน้องน้ำขิง ยายหมอนเด้อเพียงเด้อ
บาย